สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับภาษา C เบื้องต้นกันนะครับ ภาษา C ถูกพัฒนาเมื่อประมาณปี 1969 นะครับ โดยนายเดนิส แมคคาลิสแตร์ ริชชี่นะครับ ซึ่งเป็นคนที่คิดค้นริเริ่มการทำภาษา C ขึ้นมานะครับ แล้วก็ซึ่งสำหรับกระบวนการเขียนโปรแกรมภาษา C นะครับ กระบวนการก็มีแค่ 3 ขั้นตอนคร่าวๆนะครับ ก็คือ 1 เขียนโค้ดภาษา C 2 compile แล้วก็ 3 สั่งรันนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ก็สำหรับโปรแกรมที่ใช้ในการสอนนะครับ ก็คือที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือเป็นVisual Studio Code นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บ Microsoft นะครับ ส่วนตัวผมใช้ Mac นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยใน Mac กับ Windows คิดว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่ ถ้า Mac ก็คือลง Xcode นะครับ ส่วนถ้าเป็น Windows ก็หาโหลดตัวโปรแกรม GCC มาครับ เพราะสาเหตุที่ให้ลง Xcode เพราะว่ามันจะมีโปรแกรม GCC มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องมีโฟลเดอร์โปรเจกต์นะครับ ว่าเราจะเริ่มทำอะไร เราก็สร้างโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งขึ้นมาเฉยๆครับ ตัวนี้ develop ผมจะตั้งชื่อว่า example c example แล้วกันเนาะ ปึ๊บ จริงๆ ชื่อโฟลเดอร์ไม่มีผลอะไรครับ แค่สร้างขึ้นมาเพื่อให้โปรเจกต์มันมีที่วางงานเฉยๆนะครับ ครับ ทีเนี้ยพอเราสร้างตัวนี้เสร็จแล้วอ่ะ เราก็จะสร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งครับ เป็นไฟล์ชื่ออะไรก็ได้ครับ .c นามสกุล c นะครับ เช่นเราตั้งชื่อว่าexample.c ก็ได้ครับ เพื่อให้รู้โปรแกรม editor มันรู้ว่ามันเป็นภาษา C นะครับตอนนี้ ทีเนี้ยเรากำลังจะเริ่มเขียนภาษา C กันแล้ว ตัวส่วนของภาษา C หลักๆเลยนะครับ คือจำโครงสร้างมันนะครับ ก็คือมันมีจำไม่กี่ตัว อย่างเช่นตัวเนี้ยตัวหลักก็คือต้องเริ่มต้นก็มาก็เขียน sharp include ครับ แล้วก็เปิดปิดเอ้ยเป็นน้อยกว่ามากกว่านะครับ แล้วก็ข้างในเป็น stdio.h นะครับ ถามว่าทำไมต้องมีบรรทัดนี้ จริงๆของตัวโปรแกรมภาษา C มันจะมีกระบวนการหนึ่งเรียกว่า preprocessor นะครับ ซึ่งการที่ก่อนจะไป compile มันจะมีคนที่เขาเขียนไฟล์ .h ตัวนี้ขึ้นมาก็คือ stdio.h เนี่ยครับ มันจะมีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับ การกระบวนการ input output ก็คือการรับค่าแล้วก็แสดงผลนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆเราก็แค่จำไปแล้วก็ไปเขียนเพราะว่าแทบทุกงานที่เราจะใช้จะต้องมี stdio.h เนี่ยนะครับ เพราะอย่างเช่นพวก printf scanf จะใช้ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ลง detail มาก แล้วทีนี้โครงสร้างถัดมาก็คือต้องใส่ int main ครับ เปิดปิดแล้วก็วงเล็บเปิดปิดแล้วก็ปีกาเปิดปิดนะครับ ส่วนข้างในปีกาตัวนี้ก็คือจะเป็นโปรแกรมของเราแหละ เริ่มต้นเรามาลองเขียนโปรแกรมง่ายๆเลยนะครับ ก็คือโปรแกรม Hello World ที่แบบส่วนใหญ่เราจะเห็นกันนะครับ ว่าส่วนมากก็ print Hello World ออกมานะครับคำสั่งที่ใช้ก็คือหลักๆก็คือ printf นะครับ printf แล้วก็เราก็ใส่เครื่องหมายฟันหนู แล้วก็ข้างในก็เป็นข้อความที่เราต้องการจะให้มันแสดงนะครับ อย่างเช่น hello world เสร็จแล้วเราก็สั่งเซฟนะครับ ก็กดถ้าเป็นApple ก็กด Command S ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นWindows ก็ Ctrl S นะครับ ทีนี้พอเราจะสั่งรันยังไงครับตัวเนี้ยแนะนำให้เปิด New Terminal ขึ้นมานะครับ เราจะสั่งเป็นตัวเนี้ยมันจะเป็น Terminal ที่เราจะเรียกใช้คำสั่งต่างๆนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมก็จะใช้คำสั่ง gcc -o -o แปลว่าเราจะให้ output ไฟล์หรือไฟล์ .exe เราจะไปแสดงผลที่ไหนนะครับ เราก็จะเป็นชื่อว่า example ธรรมดาไม่มี dot หรือจะใส่ .exe ก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วก็ตามด้วยตัวคำสั่งสุดท้ายก็คือตัวชื่อไฟล์เราที่จะเอามา compile นะครับ example เราสามารถกดแท็บได้นะครับ เมื่อกี้ที่มันแบบฟึบขึ้นมา example.c ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าผมกดแท็บ enter ปุ๊บ มันก็จะทำการ compile ไฟล์ .c ตัวนี้ครับ ซึ่งพอเรา compile เราพบว่า เฮ้ย มันมี error ว่ะ ตัวเนี้ยภาษา C มีคุณสมบัติเฉพาะอย่างหนึ่งคือ จะต้องทุกครั้งที่เราจบบรรทัดหนึ่งในคำสั่ง command นะครับ เราต้องใส่ semicolon ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาก็บอกว่า expect semicolon after expression นะครับซึ่งพอเราใส่เขาแล้ว เราก็กด save เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลอง compile ใหม่นะครับคำสั่ง gcc -o example example.c ตัวนี้คือคำสั่ง compile นะครับ ซึ่งพอเรา compile แล้วเราก็จะได้ binary file ชื่อ example มาอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีใช้นะครับ เราก็คือสั่งกลับมาที่หน้า terminal นะครับ คลิกที่หน้า terminal แล้วก็จุด slash แล้วก็ใช้พิมพ์ example นะครับ ถ้าเรากดแท็บปุ๊บ แล้วมันมาแปลว่าใช้ได้ครับ แล้วกด enter ปุ๊บ เนี่ยครับ มันก็พิมพ์คำว่า hello world ออกมาตามที่เราทำไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับ โปรแกรม hello world ง่ายๆเรานะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเดี๋ยวเราขอ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ว่าเราจะรับค่าตัวแปรเข้ามายังไงนะครับ แล้วอย่างเช่น จะคำนวณค่ารัศมีของวงกลมนะครับ เอ้ย อ่ะโอเค อย่างเช่นเราจะทำโปรแกรมรับค่ารับรัศมีวงกลม แล้วก็จะคำนวณค่าเส้นรอบวง ค่าเส้นรอบวงก็คือ2 pi r นะครับ เรารับค่าเส้นรอบวงมาสมมุติว่าเป็นint a แล้วก็ int r แล้วกันครับ int r เนี่ยคือการประกาศตัวแปรที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ทีเนี้ยตรง printf ตรงเนี้ยเราก็จะพิมพ์บอกเขาว่าให้ input นะครับ enter radius ปึ๊บ เสร็จแล้วตัวเนี้ยพอเราพิมพ์บอก user แล้ว step ถัดมาเราก็จะรับค่าจาก user ใช่ไหมครับคำสั่งที่ใช้รับค่าก็คือ scanf นะครับ scanf scanf ตัวนี้ก็คือ มันจะต้องรับเป็น format เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งการรับค่าเปอร์เซ็นต์ของจำนวนเต็มก็คือเปอร์เซ็นต์ d นะครับ หรือเราจะใช้เปอร์เซ็นต์ i ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยพอเราใส่เปอร์เซ็นต์เสร็จปุ๊บ เราจะใส่ address ของ r ampersand r ตัวนี้เราจำไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ detail ค่อนข้างจะลึกนิดนึง ถ้าจะมาอธิบายว่าทำไมต้องมี ampersand นะครับ ทีนี้พอเรารับค่าเข้ามาเสร็จปุ๊บ เราก็จะคำนวณนะครับ แล้วก็แสดงผล หรือเราจะแสดงผลพร้อมคำนวณไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะเลือกที่จะคำนวณพร้อมแสดงผลไปเลยนะครับ เราก็จะบอกเลยนะครับว่าcircumference ก็คือเส้นรอบวงของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ is ปึ๊บ ตัวเนี้ยเหมือนเดิมนะครับ พอเราจะปริ้นแล้วแสดงผลโดยที่จะเอาค่าตัวแปรมาแสดงก็ต้องมีเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็น format แล้วก็บอกนะครับว่าตัวเนี้ยคืออะไร ถ้าเปอร์เซ็นต์ f หมายถึงเราจะแสดงผลค่า floating point นะครับ ก็คือเป็นพวกตัวเลขทศนิยมนะครับ แล้วก็ตรงฝั่งขวามือที่หลังคอมมาเนี่ยจะเป็นตัวแปรที่เอามาป้อนให้กับเปอร์เซ็นต์ f เนี่ยครับ เหมือนกันกับตอน scan f แต่แค่ scan f มันจะเป็นรับค่าจากซ้ายไปใส่ตัวแปรฝั่งขวานะครับ แต่ตัวนี้เราจะเอาตัวแปรฝั่งขวามาให้ค่ากับฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราก็จะใส่ค่าเป็น2 คูณกับ pi นะครับ ค่า pi ก็คือประมาณ 3.14 นะครับ 14 แล้วก็คูณกับค่าของ r คูณเราจะใช้ดอกจันนะครับ ส่วนบวกลบก็ใช้บวกลบปกติ ส่วนหารจะใช้เครื่องหมาย slash slash แบบนี้ครับ ครับ 2 pi r ได้แล้ว เราแค่สมมุติว่าเป็นเลขคร่าวๆว่า r pi เป็น 3.14 นะครับ แล้วก็อย่าลืม semicolon นะครับ save แล้วก็ลอง compile ใหม่ครับ gcc -o แล้วก็ตัว output เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราลองรันดูครับ ปุ๊บ เนี่ยครับเขาจะมี prompt ขึ้นมาว่า enter radius นะครับ สมมุติว่าเราใส่10 ไปนะครับ ว่ารัศมี 10 จะได้ค่า circumference เท่าไหร่นะครับคำตอบก็คือ circumference ได้ 62.8 นะครับ โดยประมาณ ซึ่งตัวเนี้ยเราก็ทำเสร็จแล้วครับ โปรแกรมหาเส้นรอบวงอย่างง่ายนะครับ ซึ่งจริงๆ ตัวเนี้ยก็พอเราได้ input อย่างหนึ่งแล้วเราก็สามารถไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้มากมายนะครับ อย่างเช่นเราจะใส่เป็น area เพิ่มก็ได้นะครับ อย่างเช่นว่าอยากได้บอกว่า circle area is ว่าเราอุตส่าห์ไอ้นี่แล้วก็คำนวณมันทีเดียวเลย ถูกปะครับ ส่วน circle area เนี่ย สูตรก็คือ pi r กำลังสองใช่ไหมครับ เราก็ใส่ค่า pi แล้วก็คูณ r แล้วก็คูณ r อีกรอบหนึ่งไป ก็จบแล้วครับ save ครับ แล้วก็ gcc ใหม่นะครับ ปุ๊บ เสร็จแล้ว ปุ๊บ ใส่ 10 ทีเนี้ยบอกต่อนิดนึงครับ ซึ่งถ้าสังเกตดูนะครับว่าตอนที่เราแสดงผลตัวนี้ครับ ตอนเรา print f เรา print f คนละบรรทัดกัน แต่ทำไมเวลามันแสดงผลแล้วมันติดกันเป็นพืชอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆ ปกติแล้วภาษา C พอเราสั่ง print f เข้ามา เขาจะไม่มีแถม enter ให้เรานะครับ ซึ่งเราต้องใส่ enter เอง แล้วคำถามคือ enter เราใส่ไง เราก็คือใส่ backslash n ครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์พิเศษของเขานะครับ ที่เข้าใจกันว่า backslash n คือ enter นะครับ แล้วก็ gcc -o ใหม่นะครับ แล้วก็สั่ง run ปุ๊บ enter radius เป็น 10 เสร็จแล้วครับสำหรับโปรแกรมคำนวณเส้นรอบวง แล้วก็พื้นที่วงกลมอย่างง่ายนะครับ เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้อีกหลายอย่างเลยครับ ซึ่งตัวนี้ส่วนตัวแปรก็ไม่ได้มีแค่ int นะครับ ซึ่งจริงๆ ตัวแปรมันจะมี float มี double มี long แล้วก็ string เอ้ย แล้วก็ char นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะเป็นคุยกันใน chapter หน้านะครับ อันนี้คือเราแค่พูดคร่าวๆเฉยๆนะครับ ว่าโปรแกรมเขียนภาษา C ง่ายนิดเดียวนะครับ ขอบคุณครับ